สวัสดีครับ ผู้ที่รับชมอยู่ในขณะนี้ วันนี้เป็นโอกาสอันดี อาจารย์ชาญวิทย์สมุทรสาครและผมณภพห้องพระเครื่องท่านขุน ขอนำสุดยอดอีกพิมพ์หนึ่งของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นั่นก็คือ พระชัยวัฒน์พิมพ์ป้อมกลางฐานสูง ซึ่งนำมาให้ได้ศึกษากัน 6 องค์ด้วยกันนะครับ ลักษณะขององค์พระเป็นขัดสมาธิ ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย นั่งอยู่บนฐานสูง มีเม็ดไข่ปลาล้อมรอบ ลักษณะพิเศษที่ไม่เหมือนพิมพ์อื่นก็คือ ใต้ฐานจะเป็นก้นถ้วย และจะมีก้านช่อยื่นออกมา พระชัยวัฒน์พิมพ์ป้อมกลางนั้น จะเป็นพระหล่อช่อนะครับ ลงรักชาติแดง ปิดทอง พระทั้งหกองค์เป็นเนื้อทองเหลือง พระที่อยู่บนช่อด้านบนห้าองค์ในช่อจะแก่ทองคำนะครับ เวลาเททองจะคว่ำช่อลง ช่อด้านบนจะอยู่ใต้สุด ทองคำจะมีความหนักจะอยู่ใต้สุด ซึ่งก็คือห้าองค์ที่อยู่บนสุดของช่อนั่นเอง พระชัยวัฒน์พิมพ์ป้อมกลางฐานสูงนี้ ปัจจุบันมีการทำเลียนแบบกันออกมามากพอสมควรนะครับ แต่ที่ผมเคยเห็นยังมีความแตกต่างจากพระแท้พอสมควรครับ ก็ฝากให้ผู้ที่เช่าหาศึกษาให้ดีๆ จะได้พระแท้ไปครอบครอง คลิปนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ อยากเป็นเจ้าสัวก็ต้องแขวนเจ้าสัว ที่ทันหลวงปู่บุญปลุกเสกนะครับ สวัสดีครับ